สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีป้าเขียวสวยๆนะคะพญาเสวกเนี่ยเป็นบอนเก่านะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะสวยมากเนาะนี่นะคะ สวยจริงๆค่ะใบนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะอย่างเงี้ยเด็ดทิ้งไปเลยเขาดีดตัวดีดตัวแตกเป็นกอเลยนะคะ อันนี้ขายให้ห้าสิบบาทนะคะ กระถางห้าสิบบาท วันนี้ป้าเขียวจัดโปรค่ะ โปรอะไรเนาะพิเศษบอกว่าวันนี้ เอฟ ซี ซื้อกี่กระถางก็ได้ค่าส่งสามสิบบาทป้าเขียวบอกใกล้ปีใหม่แล้วอยากให้ เอฟ ซี ได้มีบอนสีสวยๆนะคะ ซื้อกี่ต้นกี่กระถางก็ได้นะคะ ค่าส่งสามสิบบาท มีทั้งโอนและปลายทางค่ะ ต้นเดียวก็จัดส่งนะคะ ต้นเดียวก็จัดส่งเนาะแต่มีค่าส่งสามสิบบาทจ้ะแต่ เอฟ ซี ของป้าแมวอ่ะไม่ซื้อหรอกต้นเดียวอ่ะอย่างน้อยก็ซื้อห้าต้นหกต้นแหละเพราะว่าวันนี้ป้าเขียวขายถูกมากเลยนะคะ เดี๋ยวป้าแมวฝากเบอร์ป้าเขียวก่อนค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ เบอร์ป้าเขียว โทร add ไลน์หาป้าเขียวได้นะคะ เอฟ ซี นะ ค่ะด้านนี้เป็นใบช้ำฉาของป้าเขียวนะคะ เอฟ ซี ใบช้ำฉาของป้าเขียวนะคะ กิโลละยี่สิบบาทจ้ะค่าส่งอยู่ที่สามสิบบาทต่อห้ากิโลนะคะ มีทั้งโอนและปลายทางค่ะ เอฟ ซี ท่านใดชอบใบช้ำฉาที่จะไปปลูกแล้วทำให้บอนสีรากแตกกอเร็วสวยนะคะ นี่นะคะโทรหาป้าเขียวกับป้าแมวนะคะ ของป้าเขียวกับป้าแมวเนี่ยใบช้ำฉาเนี่ยเขามีแร่ธาตุอยู่ในตัวแล้วนะคะแร่ธาตุคืออะไร มีกุ้งหอยปูปลาที่เขาตายไปแล้วแต่นี่คือเป็นหมักหมมมานานแล้วนะคะแต่เนี่ยใบเหมือนเหมือนก็ยังดูว่ายังไม่กรอบแต่ว่ามันมันปลูกได้หมดแล้วนะคะนี่นะคะ มีหอยตายนานแล้วนะคะ เนี่ยแบบนี้เนาะป้าแมวก็ไปกวาดกวาดข้างๆคลองมานะคะ ให้ เอฟ ซี นะคะเนี่ยคือเป็นแร่ธาตุอย่างดีแล้วป้าแมวกับป้าเขียวก็ได้โรยปูนขาวฆ่าเชื้อรา ฆ่าเพลี้ยฆ่าแมลงไปในใบช้ำฉานี้เรียบร้อยแล้วนะคะ โทร add ไลน์หาป้าเขียวนะคะ เอฟ ซี นะชอบใบช้ำฉาก็โทรหาป้าเขียวเลยนะจ๊ะ ต่อมาด้านนี้นะคะ อ่าต้นนี้ ชื่อพรเจ้าสัวนะคะ มีอยู่สามต้นค่ะมีสามกระถางนะคะสามกระถางนี้ป้าเขียวขายให้หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทก็ค่าส่งสามสิบบาทนะคะ ได้ไปสามกระถางเนาะพรเจ้าสัวด่างชมพูนะคะ ด่างเหลืองชมพูแบบนี้เนาะมีสามกระถางจ้ะเอาไปสามกระถางนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทจ้ะพญาเสวกอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะเดี๋ยวป้าแมวไล่ราคาห้าสิบบาทไปก่อนเนาะค่ะอันนี้องค์หญิงทอฝันที่ยังไม่ป้ายเวลาเขาไม่ป้ายเนี่ยเวลาจะกัดสีมาเขาจะสวยมากนะคะ แล้วก็ใบใหญ่นะคะ องค์หญิงทอฝันเนาะเอาไปห้าสิบบาทจ้ะ ไก่ฝรั่ง ไก่ฝรั่งมี มีอยู่สามต้นนะคะ ไก่ฝรั่งหน้าตาเขาจะสวยมากนะคะ มีอยู่สามกระถางนี้เอากระถางละห้าสิบบาทเนาะป้าเขียวเนาะจ้ะกระถางละห้าสิบบาทนะคะ มาต้นนี้ค่ะป้าเขียวต้นนี้ชื่ออะไรเนาะเนี่ยสวยจังหนูลืมชื่อเลย อาทิตย์อุทัยนะคะ มีต้นเดียวอาทิตย์อุทัยอ่ะห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมาต้นนี้ อันนี้มันมีสองต้นนะคะ อันนี้เป็นเพชรเจ็ดสีด่างหนึ่งต้น และอีกต้นหนึ่งจำไม่ได้ว่าต้นอะไรนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นจ้ะในกระถางนี้มีสองต้นนะจ๊ะ เอาไปห้าสิบบาท เอฟ ซี บอกป้าเขียวนะคะ เพชรเจ็ดสีด่างนะคะป้าเขียวจะจำได้นะต้นนี้นะห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมาต้นนี้แสนรักนะคะ แสนรักเป็นไม้ที่สวยและเป็นไม้ด่างค่ะ ในกระถางนี้มีอยู่สองต้นนะคะ เอาไปห้าสิบบาทจ้ะ แล้วต่อมาต้นนี้เป็นหน้าเมืองนนท์ค่ะหน้าเมืองนนท์ หน้าเมืองนนท์ในกระถางนี้ก็มีสองต้นจ้ะกัดสีเริ่มสวยแล้วนะคะสวยแล้วเนาะห้าสิบบาทจ้ะ อ่ามาต้นนี้นะคะเป็นกอกเกตจ้ะ กอกเกตก็ห้าสิบบาทเหมือนกันจ้ะ ค่ะมา สองต้นนี้จะเป็นบอนเก่านะคะ เอฟ ซี ซึ่งหายากเนาะกันหาชาลีนะคะกันหาชาลีมีอยู่สองกระถางนะคะขอกระถางอยู่ที่เจ็ดสิบบาทจ้ะกันหาชาลีนะคะเจ็ดสิบบาทแล้วมาด้านนี้เป็นสุโขทัยสุโขทัยเป็นบอนเก่านะคะใบเขาจะยาวแล้วออกเป็นสีพันผ้าไหมนะคะกระถางละ เท่าไหร่ป้าเขียวเจ็ดสิบบาทนะ เจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี นะคะสุโขทัยนะคะมีอยู่สี่กระถางเองค่ะ เอฟ ซี วันนี้ค่าส่งถูกมากนะคะซื้อทั้งหมดสี่กระถางนี่ก็ คุ้มนะคะเอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอเลยนะคะ เอฟ ซี เนาะนี่รากเดินทะลุกระถางแล้วนะสุโขทัยจ้ะ นะคะแล้วก็มีไก่ทองไก่ทองในกระถางนี้มีสามต้นนะคะมีมีอยู่อยู่กระถางเดียวจ้ะสามต้นเจ็ดสิบบาทนะคะไก่ทองประเสริฐจ้ะ ค่ะแล้วต่อมาด้านนี้ต้นนี้สวยนะคะสวยมากนะนี่นะคะป้ายมาแบบนี้นะคะอ่าอันนี้ อ่าดารานพรัตน์แผงนะคะนี่นะคะต้นนี้ป้ายมาแบบนี้ป้าเขียวขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะมีต้นเดียวนะคะมีต้นเดียวเนาะหนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี นะคะแล้วก็ต่อมา เป็นทิพวาลีทิพวาลีก็แผงจากดารานพรัตน์ละค่ะนี่นะคะต้นนี้กระถางนี้กระถางนี้มีสองต้นอ่ากระถางนี้มีสองต้น สองต้นในกระถางนี้นะคะ เอฟ ซี ไปเปลี่ยนเป็นกระถางห้านิ้วได้เลยนะป้าเขียวขอหนึ่งร้อยบาทนะคะนี่นะคะมีสองต้นสองกระถางนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ต่อมาเป็นองค์หญิงทอฝันป้ายสวยๆแบบนี้เลยนี่นะคะมีทั้งหมดอยู่ที่ห้ากระถางนะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะป้าเขียวได้เนาะวันนี้นะ จ้ะองค์หญิงทอฝันแปดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ โทร add ไลน์หาป้าเขียวนะคะแล้วต่อมาเป็นชายชนนะคะโอ้โหวันนี้ชายชนป้าเขียวสวยมากค่ะ เอฟ ซี สวยมาก เอฟ ซี เอาไปเปลี่ยนเป็นกระถางห้านิ้วกระถางหกนิ้วได้เลยนะคะอันนี้แดงสวยป้ายทุกใบเลยแปดสิบบาทจ้ะนี่นะคะแปดสิบบาทค่ะสวยค่ะสวยทุกต้นเลยนะคะนี่โอ้โหนี่ป้าแมวจับให้ดูนะคะ แดงแบบแดงฮาร์ปครึ่งใบแล้วแดงสวยด้วยนะคะทุกกระถางเลยนะนี่นะ แปดสิบบาทจ้ะป้าเขียวต้นนี้ชื่ออะไรเนี่ย สวยจัง
ศรีกาญจนา
สีกาญจนานะคะสีกาญจนาที่ เอฟ ซี ซื้อจากป้าแมวไปสีเขียวบ้างอะไรบ้างเวลาเขากัดสีมาดูสิคะเนี่ยเต็มใบแบบนี้เลยสีกาญจนานะคะราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะมีอยู่สามกระถางนะคะสีกาญจนาเนาะ ต่อมาด้านนี้ค่ะโอ้โหนี่สวยสวยสวยมากเลยต้นนี้ ต้นนี้เศรษฐีสุพรรณ
เศรษฐีสุพรรณ
เท่าไหร่พี่เจ็ดสิบหรือแปดสิบ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี เจ็ดสิบบาทนะคะสวยมากนะคะนี่ เอฟ ซี ดูนะคะมีทั้งหมดมีมาสามกระถางค่ะ เศรษฐีสุพรรณแล้วมาด้านนี้ค่ะอันนี้เป็นร่อนทองเนาะ ร่อนทองในกระถางนี้มีสองต้นจ้ะร่อนทองเป็นบอนเก่านะคะเอาไปห้าสิบบาทจ้ะ นี่ต้นนี้หยดเลือดนางพิมพ์ไหมเนี่ยป้าเขียว
ค่ะหยดเลือด
หยดเลือดนางพิมพ์ก็ให้ห้าสิบบาทนะคะ ค่ะมาต้นนี้มณีจันทร์มณีจันทร์ด่างแบบนี้นะคะมีสองต้นนะคะเป็นบอนด่างสวยๆแบบนี้เลยขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทจ้ะ นี่นะคะ ต่อมาด้านนี้นะคะเป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งนะคะพระปางโพยไพพระปางโพยไพเนี่ยเป็นเสาเรือนที่ห้านะคะเป็นเสาเรือนที่ห้านะคะ เอฟ ซี พระปางโพยไพนะคะกระถางละห้าสิบบาทค่ะ เอฟ ซี เอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอเขาจะสวยมากเลยนะคะพระปางโพยไพเนาะเอาไปกระถางละห้าสิบบาทต่อมาด้านนี้นะคะด้านนี้เป็นธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้วหน้านี้เนาะเอาไปห้าสิบบาทค่ะในกระถางนี้มีสองต้นนะจ๊ะห้าสิบบาทนะคะบอกป้าเขียวด้วยนะคะราคาเท่าไหร่เนาะต้นนี้พระนคร พระนครต้นนี้ไปเจ็ดสิบบาทนะคะมีกระถางเดียว หลวงราชเสน่หามีอยู่สองกระถางค่ะกระถางละห้าสิบบาทจ้ะต่อมาเป็นปีกกินนารีมีสองกระถางนะคะปีกกินนารีเอาไปกระถางละห้าสิบบาทนะคะมีสองกระถางจ้ะแล้วมาต้นนี้รวยล้นฟ้ารวยล้นฟ้าเนี่ยมีอยู่สามกระถางนะคะ เอฟ ซี หน้านี้หน้าแผงนะสวยมากหน้าแผงขอกระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะมีสามกระถางจ้ะรวยล้นฟ้านะคะ ต้นนี้มณีจันทร์ยังไม่ยังไม่เปิดด่างนะคะยังไม่เปิดด่างนะคะเอาไปห้าสิบบาทนะคะมณีจันทร์เนาะยังไม่เปิดด่างค่ะต่อมาด้านนี้เป็น ราศีสิงห์นี่นะคะราศีสิงห์ด่างมาแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะบางต้นก็ยังไม่เปิดด่างนะคะแต่ว่าราศีสิงห์เนี่ยเวลาเขาจะกัดมาแล้วพื้นใบเขาจะสีแดงนะคะสวยค่ะเอาไปห้าสิบบาทได้ไหมได้เนาะพี่เขียวเนาะห้าสิบบาทจ้ะต่อมาด้านนี้นะคะเป็นเท้าลำไพ
เออมันป้ายใบเดียว
เท้าลำไพ ป้ายใบเดียวเอาห้าสิบบาท
อ่า
อ่ะห้าสิบบาทนะคะแล้วก็ต่อมาด้านนี้ค่ะ
แก้วมังกร
แก้วมังกรแก้วมังกรก็เอาห้าสิบบาทไซส์ใหญ่นะคะไซส์ใหญ่นะไม่ใช่ไซส์เล็กๆเลยเออเอาไปห้าสิบบาทเลย
ศิลาจักรพรรดิ
ศิลาจักรพรรดิวันนี้โปรเลยห้าสิบบาท นะคะ
มีสาม
มีสามกระถางนะคะห้าสิบบาทจ้ะอย่าลืมนะคะ เอฟ ซี ค่าจัดส่งอยู่ที่สามบาทไอ้สามสิบบาทนะ ค่ะด้านนี้เป็นทวีทรัพย์นะคะทวีทรัพย์จะสวยมากนะคะกระถางละห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะหนุมานจองถนนก็ห้าสิบบาทค่ะ พิษณุโลกห้าสิบบาท อ่าหงสุวรรณห้าสิบบาทจ้ะโอ้โหวันนี้ป้าเขียวมีตะบอนสีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ต้นนี้เป็นนางไหมนะคะนางไหมเอาไปห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะนี่ยอดมงกุฎนะคะยอดมงกุฎ เอาไปห้าสิบบาทเท่ากันนะคะยอดมงกุฎมีหลายหลายต้นนะเห็นแบบนี้นะคะนี่ป้าแมวไม่ได้ค่อยได้ยกให้ดูนะของป้าเขียวจะเป็นฟอร์มกอแทบทุกต้นเลยยอดมงกุฎห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้ ชื่ออะไรนะป้าเขียว เวทมรกต
มันเป็น เออเวทมรกตไม้ด่าง
ห้าสิบบาทจ้ะ ต้นนี้เป็น เลือดเลือดนางพิมพ์นะคะหยดเลือดนางพิมพ์จ้ะห้าสิบบาทเท่ากันนะคะ
อืมอืม
อันนี้เป็นลูกไม้ใช่ไหมป้าเขียวอุ้ยลูกไม้ไม่สวยจัง
ลูกไม้อ่าใบ
เนี่ย เอฟ ซี ลูกไม้เนี่ยสวยจังเลยดูสิ
จะใบหอกก็ไม่ใช่จะใบไผ่ก็ไม่เชิง
อืมมันมันสวยเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบบาทเหมือนกัน
ห้าสิบบาทนะคะนี่นะสวยมากเลยลูกไม้สวย
อืม เขาอยากจะด่าง
เออมันเกิดมันมันกึ่ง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 ด่างกึ่ง
อยากจะป้ายอยู่นะ กึ่งป้ายเออเออใช่แดงแดงเขียวเขียวชมพู
ด่างแดงอ่ะมันจะด่างแดงอ่ะป้าเขียวนี่นะคะเอฟ ซีสวยนะ เออ จากนี่นะคะเขาจะเป็นอย่างนี้ก่อนยังไม่กัดสีนะคะตัวนี้ยังไม่กัดสีแบบ
เป็นไม้เมล็ดเดียวกัน
ต้องให้ดูก่อนนะยังไม่กัดสีเวลากัดสีเราจะเป็นลักษณะนี้หนูคิดว่าต้นนี้สวยมากป้าเขียว
อืม
ค่ะมาต้นนี้เป็นไม้ด่างอีกต้นหนึ่งค่ะนี่นะคะจะสวยมากนะคะแต่กระถางมีสองต้นนะคะนี่เอาไปห้าสิบบาทจะสวยมากนะคะต้นนี้นะห้าสิบบาท ต้นนี้เป็น เกาะเกร็ดนะคะเกาะเกร็ดห้าสิบบาท เท่ากันจ้ะ อันนี้ม่านนางพิมพ์นะมั้งเขียว
ไม่ใช่
ไก่ถูกทั้งวนเหรอ เอาม่านนางพิมพ์ดีกว่า ม่านนางพิมพ์นะคะเอาไปห้าสิบบาทนะคะทางนี้มีสองต้นนะนี่นะคะม่านนางพิมพ์ อันนี้ร่อนทองเหรอ
ไม่ชม
ทับทิมชมพู
อืมทับทิมชม
ทับทิมชมพูในกระถางมีสองต้นนะคะหายากแล้วนะทับทิมชมพูนี่ไม่ค่อยเห็นนะ
อืมอืม ทับทิมชมพูเออแล้วก็
มาด้านนี้ค่ะ
มาเลย
นาลีบูรพาในกระถางนี้ก็มีสองต้นนะคะเอาไปห้าสิบบาทเท่ากันค่ะแล้วต่อมาเป็นมัคควานนะคะมัคควานจะสวยมากนะเนี่ยมัคควานถ้าเป็นถ้าก้านแดงจะเป็นพรหมฤาษีเนาะพี่เขียว
อืม
ค่ะมัคควานนะคะเอาไปห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะ
นี่มัคควา โวคิโน
โวเคโน นี่ไหมโวเคโนห้าสิบบาทห้าสิบบาทอันนี้มันนี่
อืมมันนีลมเพชร
มณีล้อมเพชรก็ห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้ค่ะชื่ออะไรป้าเขียว
ขุนศรีวิชัย
ขุนศรีวิชัยในกระถางนี้มีสองต้นนะคะไซส์แม่พันธุ์อยู่ในกระถางห้านิ้วเท่าไหร่เอ่ย
ร้อยห้าสิบบาทเมื่อไลฟ์ไปแล้ว
ร้อยห้าสิบบาทนะคะร้อยห้าสิบบาท
ก็นั่นไง
แล้วต่อมาด้านนี้ค่ะอีกนิดนึงนี่นี่สวยจังเลยหนูชอบจังเลยเนี่ย สุชาดาไหม
นางสุ
สุชาดานะคะเอาไปห้าสิบบาทนะคะแล้วก็มีโฉมปาด มีโฉมปาดสองกระถางนะคะห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะ ค่ะวันนี้บอนป้าเขียวก็มีแต่สวยๆ เอฟ ซี ชอบบอนสีอะไรของป้าเขียวโทร add ไลน์หาป้าเขียวนะคะถ้าติดต่อป้าเขียวไม่ได้โทรหาป้าแมวนะคะเดี๋ยวป้าแมวก็ติดต่อป้าเขียวให้โทรกลับนะคะ เอฟ ซี วันนี้หลังจากทำ YouTube แล้วป้าแมวกับป้าเขียวก็จะไปทำสังฆทานนะคะ เอฟ ซี โมทนาบุญกับป้าแมวกับป้าเขียวนะคะขอบุญนี้ส่งถึง เอฟ ซี ทุกท่าน ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ คิดสิ่งประการใดขอให้สมหวังปรารถนาทุกท่านค่ะ สวัสดีจ้า